อึ้ง ลูกเกดเปิดตัวแฟนใหม่เป็นทางการหน้าหล่อเว่อร์ เปิดตัวแฟนใหม่หล่อสะดุดตาแต่ไกล ทำเอาแตกตื่นไม่น้อยเมื่ออินสตาแกรม เมทินี ได้เผยคลิปโมเมนต์นักแสดงและนางแบบชื่อดัง ลูกเกด เมทินี เดินจูงมือโอบกอดแนบชิดกับหนุ่มคนหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่า พี่เกดเปิดตัวแฟนใหม่อย่างเป็นทางการ พร้อมแท็กหาดาราตัวแม่ แต่พอดูไปดูมา เห็นหน้าชัดๆแล้วนั้น แฟนใหม่ที่ว่าแท้จริงแล้วคือน้องสกาย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่เกดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ได้ตัวแทนไทยไปสู่ระดับโลก ร่วมแข่งขันว่ายน้ำ ไอ เอ็ม สองร้อย เมตร และ สี่ร้อย เมตร ช็อตนี้ทำเอา เอฟ ซี แม่ลูกเกดและน้องสกายต่างเข้ามาคอมเมนต์เห็นตรงกันว่า หล่อมาก น้องหล่อมากเลยครับ โตเป็นหนุ่มแล้ว หล่อมากค่ะ ลูกชายหล่อมากๆ หล่อมากครับ